ไป ไม่ใส่แมสห้ามเข้า
จะไปย่าง
โอ้ปลา ปลากระพงหลอก ปลากระพง
จ้าร้อยเดียวจ้า
กุ้งซีอิ๊ว กุ้งดอง หอย นี่มีแบบซาชิมิแล้ว นี่มัน
อะไรกันไหมคะหอยไหลแม่มา
ไม่กินอะไรหอยเหรอ
ครึ่งตัว
อันนี้เตรียมส่งเขาแล้วจ้ะไปนี่แหละ
สวยเนาะ ดีคะกุ้งไหมคะปลาหมึกไหมจ้ากุ้งลายเสือเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มา
สอง
คน
เครื่องก็มีหัวไผ่
ทำให้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็ถ้าทำก็ทำอะไรอ่ะหนึ่งก็สามสิบเผาสี่สิบ
อ๋อ
รอไว้นะ
สด
ค่ะ
เหรอ
เลยครับ
มันสด มันเป็นดิสโก้อยู่
ให้ด้วยได้ไหม
ทำได้ค่ะทำแบบไหนอะคะ อันนี้สดมาก
ย่างอะไรอย่างเงี้ยทำ
ได้ได้
นี่ครับดู ดูเซลล์เขาทำงานยิบยับยิบยับยิบยับ
โหนี่สดของจริง
ฮะ
แท้เลย
ตาเขียวๆเนี่ย
อืม
ไหนล่ะนี่เหรอพี่เล็ก
โอ้โหสดๆเลยนะครับ ดูเม็ดสีเขา
อันนี้เล็ก
ระยิบระยับจริงๆด้วย นี่ไงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่สดของแท้ ถ้าจะสดกว่านี้ก็ไปกินบน ไปกินในทะเลแล้ว
สี่ขีดครึ่ง กุ้งเท่าไหร่คะกุ้งโลหนึ่งครึ่งโลครึ่งโลใช่ ย่างเหมือนกันนะคะ ก็เอาเป็นห้าห้าขีดครึ่งเลยไหมมันจะได้สองอย่างโลหนึ่ง
ได้ครับเอาแบบนั้นแหละ
เนาะมันจะได้สองอย่างโลนึงเพราะว่ามันราคาเดียวกันใช่
ได้ ได้ครับได้ครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับ
ก็วัน แบบว่าวันเที่ยวอะเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อ
เมื่อเมื่อวันหยุดยาวนี่เยอะ
เฮ้ย รับคนละครึ่งด้วยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวนี้น่าจะรับหมดอะคนละครึ่งอะ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะนะครับที่หาด ที่หาดสวนสน นะครับก็ร้านหลายร้านก็ยังไม่ได้เปิดเต็มที่นะ ก็จะมีบางร้านเท่านั้นนะครับตลาด ของหาดสวนสนก็ ก็ไม่เยอะนะนะครับก็มากันได้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สำหรับท่านที่กลัว นะครับเรื่อง โรคระบาดอะไรเงี้ยก็คนบางนะไม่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 ค่อยเยอะเท่าไหร่หรือว่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ อบตแกลง นะครับก็เดินเลือกซื้อกันได้นะครับมีซื้อเสร็จก็มีย่างให้นะครับผมก็เหมือนกันผมซื้อแบบย่างแล้วก็จะไปนั่งเอ่อชิวๆริมเลหน่อยเมื่อไม่ได้ไปกางเต็นท์ก็จะประมาณนี้
มีก็จะมืดอยู่นะไอ้นี่ไปก่อนได้ไหมอ่ะ
ให้ดูอีกทีนึง ความสดนะครับเซลล์เขายังไม่ตายนะ นะครับก็จะประมาณนี้ยุบยุบยับยับมองเห็นกันไหม นี่ครับ ย่างนี่คิดเพิ่มเท่าไหร่นะครับ
สามสิบบาท
สามสิบมีน้ำจิ้มไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ เออจะไปซื้อที่ไหนอะ
จิ้มเดี๋ยวสั่งร้านนู้นก็ได้
น้ำจิ้มขวดนะเห็นเขาขาย
คือมีน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมครับ
ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
มีค่ะ
ส้มตำส้มตำมาทะเลต้องส้มตำ ก็ถ่ายหน่อยนะครับ โขกโขกให้ใหม่เลย เอาตำไทยไข่เค็มครับ
เอาเปรี้ยวหวานนะคะทำไทย
ก็เดินมาซื้อน้ำจิ้มก็ร้านใกล้ๆกันนี่แหละครับ นี่ร้านเรา มะนาวสดอะนะ
ใช่ค่ะใช้มะนาว
มันจะหอมแหละ
บางคนก็จะใช้เป็นน้ำส้มผสมอย่างเงี้ยมันก็ขายถูกแล้ว
ใช่ใช่ ไม่อร่อยดีอย่างนั้นนะครับ
ค่ะอันนี้มะนาวลูกละเจ็ดบาท
เออ นักท่องเที่ยวเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ช่วงนี้รถเยอะนะหยุดสามวันเนี่ยแต่ว่าคนเที่ยวก็ไม่แน่นมากค่ะ ไม่เหมือนโควิดรอบก่อนๆที่เขาปล่อยให้เที่ยวอะ
อ๋อ มันเพิ่งกลับมาใช่ไหมประมาณนั้นคนเพิ่งกลับมาเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็แต่ว่าก็ ไม่ถึงขนาดแน่นมากอะ
อ่าโอเค
เท่าไหร่คะ
เอาร้อยหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ครับ ไป จะได้ส้มตำแล้วนะครับ มันผิดไหม ผิดไหมมาทะเลแล้วต้องส้มตำหรือว่ามันถูกต้องแล้ว <laughs> มาทะเลก็ขาดไม่ได้นะครับก็ นี่แหละ วิถีวิถีวิถีมันเป็นวิถี เราก็ต้องเติมปลาร้าเข้าหน่อย ไม่ใช่ปลาร้าดิ มันเป็นตำไทยนะ เปรี้ยวหวานมาจบ
แห้งมากเดี๋ยวไม่หวาน
อืม หอยสดก็น่าจะโอเคแล้ว
จะได้ฉ่ำๆนะจะได้อมน้ำ
แน่ สดไม่สดก็ดิ้นอยู่อย่างเงี้ย
เป็นสามร้อยแปดสิบค่ะ
สแกนได้ไหมครับ
สแกนได้ค่ะ คนละครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ยามเย็นเนาะ นักท่องเที่ยวน่าจะมาประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะ แต่ตอนเย็นตอนนี้หายไปหมดแล้ว นะครับ ไป สิ่งที่เราซื้อได้นะครับก็คือ กุ้ง ห้าจุดห้า เนาะ แล้วก็หมึกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ มันชั่งได้ตัว ตัวเล็กนะ ได้สี่ ได้สี่โลครึ่งนะครับ เราก็เอารวมๆกันกับกุ้ง พอดีก็ให้มันได้สัก อ่า หนึ่งโลพอดีทั้งหมด แล้วก็ค่าย่างอีกสามสิบบาท ก็รวมสามร้อยแปดสิบนะ ก็ราคาก็โอเค นะ
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันไหม
ที่เราดูเมื่อกี้
อ๋อ
แล้วเขาก็ไปย่างให้เราคนขาย
แยกหน้าร้านเหรอ ตรงนั้นคนไม่เดิน
อืม
ประมาณนั้น
ร้านขาย
เออ ร้านท้ายคนไม่เดิน อ่ะ มาดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งครับ
ยินดีโออยู่ไหนน่ะ
เยอะนะครับ ร้าน ของก็เยอะ ชนิดเดียวกันไหมอันนี้กุ้งกระดอง
กระดอง
อ๋อ
เอตัวไหน
ใช่ใช่
เอเกีย
พอมันร่วงตรงนี้แล้วมันก็จะไม่มี
มันจะไม่ระยุบระยับใช่ไหม โชคดีนะครับ นะ เซ็งเลย ฝนตก มารอฝนหยุดก่อน เดี๋ยวเราก็ไปนั่ง ทานข้าวกัน ริมเลริมเล ข้างหลังข้างหลัง มืดมืดมืด โอ้ยหลังจากฝนตก มา ก็ได้อยู่ นี่บรรยากาศยามเย็น โอ้ยมันก็ไม่ได้โสภาเท่าไหร่เนาะฝนมาตก ตอนเย็นๆก็น่าจะกลับมันนี้ก็ค่ำแล้วนะน่าประมาณสัก ห้าโมงเย็นแล้วครับเกือบจะหกโมงแล้วอีกสิบห้านาทีหกโมงบรรยากาศก็ประมาณนี้ เมื่อกี้ฝนตกเมื่อกี้ฝนตกหนักเลย ไม่มีหาดทรายเลยมีแต่น้ำโอ้ด้านนู้นหาดทรายตรงคนเยอะ นะครับ ฝนก็ตก จริงๆก็ลำบากนะจะมาชิวๆโอเคไม่เป็นไร ได้มาเที่ยวได้มาสูดบรรยากาศ แต่มาเออบรรยากาศอะไรก็ไม่รู้
สูดบรรยากาศ
เออ
ฝนตก
ฝนตกบรรยากาศฝนตก นี่ กุ้งครึ่งโลนะครับกะเพราส้มตำ นะครับตำไทยไข่เค็มแล้วก็ปลาหมึกย่างสดๆแล้วก็น้ำจิ้ม จิ้มซีฟู้ดสีแดงๆบรรยากาศ แบบนี้ละ ฝนตกอึมครึมอึมครึมวันนี้ก็ เปียกๆอยู่นะครับออกมาก็ย้อยใส่ หัวเรา ปอกแปกปอกแปกปอกแปก
ต้องกลับไป อาบน้ำแล้ว เหมือนมาเล่นน้ำฝน
ลองลองส้มตำ เป็นยังไง น่าจะอร่อยอยู่นะ อืม
อือคืออะไร
อืม
อือฟ้าแลบ
ไงบ้าง ปกติ เรื่องปกติเนาะ
เส้นมันไม่กรอบ
อืม
เส้นมันเหนียว
ถือว่าปกติไม่ไม่ได้แบบ ร้อยแบบเลิศแบบ ถือว่าใช้ได้ ปกติของ ตำไทยไข่เค็ม ที่จริงบรรยากาศมันดีอะเนาะแต่มันไปติดอยู่ในรถนะฝนตกใช่ไหม เราไปเลือกซื้อของได้สักพักซื้อนานเลย อืม ก็เลยทำให้เรามืดค่ำ แต่บรรยากาศพูดถึงมันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าให้มันสวยเหมือนมีหาดมีอะไร หาดสวนสนส่วนมากก็จะไม่ จะไม่ค่อยมีหาดลงไปนะครับก็จะมีแค่นิดนึงช่วงหนึ่ง นะครับส่วนมากก็จะเป็นที่กัน